คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเดตใหม่ของเกม Doors กันนะฮะ ตอนนี้นั้นเกม Doors ได้มีการ collab กันกับ Doors X The Hunt นะผมและได้กำเนิดห้อง Backdoor เข้ามา และในวันนี้นั้นเราจะมาพูดถึงการอัปเดตล่าสุดของเกม Doors กัน ก่อนที่ Doors Floor ทู นั้นกำลังจะออกมาให้เล่นในไม่ช้านี้ ซึ่งในการอัปเดต Doors Floor ทู นั้นมาแน่นอนล่ะครับผม เพราะว่าตอนนี้นั้นทั้งผู้สร้างและผู้พัฒนาก็ได้ปล่อยคลิปสั้นๆ ให้เราได้ดูและรับชมกันแล้วว่า Doors Floor ทู นั้นจะออกมาเป็นอย่างแน่นอน และพวกเรานั้นก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันอีกที ว่าเขาจะเปิดให้เล่นกันตอนไหน แต่รอบนี้รับประกันว่ามาแน่นอนครับผม และในวันนี้นั้นเราจะพาไปพูดถึงอัปเดตที่ผมนั้นรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด และก็ต้องใช้เวลาเล่นในการรวบรวมมา ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาในส่วนแรกของการอัปเดตนะผมที่เขาปล่อยออกมานั่นก็คือ Entity ตัวใหม่ เขามีการอัปเดต Entity ใหม่มาถึง ห้า ตัวด้วยกัน Entity ตัวแรกนั้นก็คือเจ้า Blitz เรียกได้ว่าแทบจะใช้โมเดลเดียวกันเลยแหละครับผม เจ้า Blitz นั้นหน้าตาคล้ายกับเจ้า Rush มาก แต่ว่าพลังนั้นต่างกัน ซึ่งเจ้า Rush นั้นเวลาวิ่งมาก็จะวิ่งผ่านห้องนั้นไปเลย แต่ว่าพลังของเจ้า Blitz นั้นจะแตกต่าง เพราะว่ามันจะวิ่งไปแล้วก็จะวิ่งกลับ แล้วร่างของมันนั้นก็จะมีสองสี สีเขียวนั้นก็จะวิ่งผ่านไปเลย อาจจะย้อนกลับมาหรืออาจจะไม่ย้อนกลับมาก็เป็นได้ แต่เมื่อไหร่ที่มันวิ่งย้อนกลับมา ตัวมันนั้นจะกลายเป็นสีแดง แล้วก็มีการติด delay สักหน่อย และมันก็จะวิ่งออกไปต่อ และทั้งสองตัวนี้มี damage ที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ซึ่งเจ้า Rush นั้นเวลาที่โจมตีผู้เล่นจะโจมตีด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า damage ซึ่งถ้าเกิดเราใช้น้ำยาแสงดาวขวดเล็ก เราจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเจ้า Rush ได้เลยล่ะครับผม เรียกได้ว่ายังไงก็ตุย แต่ถ้าเกิดเราใช้น้ำยาแสงดาวขวดใหญ่ เราจะสามารถป้องกันการโจมตีของเจ้า Rush ได้ แล้วก็เหลือเลือดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนการโจมตีของเจ้า Blitz นั้น เจ้า Blitz จะโจมตีด้วย หนึ่งร้อย หน่วยด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดเราใช้น้ำยาแสงดาวขวดเล็ก เราก็จะสามารถป้องกันการโจมตีของเจ้า Blitz ได้ แต่อย่าให้มันวิ่งกลับนะผม ไม่งั้นก็คงจะไม่รอด มาถึง Entity ตัวที่สอง นั่นก็คือเจ้า Lookman Lookman นั้นเป็นเหมือนวิญญาณคอยตามติดเราตลอดทั้งชั้นในการเล่น Backdoor ไม่ว่าคุณจะไปห้องไหนมันก็จะเกิดมาแบบสุ่ม มันนั้นสามารถออกมาโจมตีผู้เล่นได้เกือบทุกห้องเลยแหละครับผม ยกเว้นห้องเริ่มต้นกับห้องสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าโรงแรม เจ้านี่นั้นจะออกมาเป็นร่างเงา หรือบางทีเราก็ไม่สามารถมองเห็นมันได้ก่อนเลยล่ะครับ ถ้าเกิดคุณวิ่งเปิดประตูเข้าไปในห้อง และคุณมองไปทางด้านหน้า คุณก็อาจจะถูกเจ้า Lookman นั้นโจมตีได้ เจ้า Lookman นี้ดูไปดูมาก็พลังคล้ายกับเจ้าอายเลยนะครับผม ไม่เรียกว่าคล้ายแล้วฮะ เรียกว่าเหมือนกันเลยดีกว่า เจ้าอายนั้นก็ไม่สามารถมองตามันได้ แต่ว่าเจ้าอายนั้นมันยังส่องแสงบอกเราเพื่อเตือนเราก่อนว่าอย่าไปมองตามันนะ แต่ว่าเจ้า Lookman นั้นเราแทบจะมองไม่เห็นมันเลยล่ะครับผม และในบางทีนั้นคุณก็อาจจะรีบจนเกินไป และเพียงมองไปข้างหน้า คุณก็อาจจะโดนโจมตีโดยเจ้า Lookman ก็เป็นได้ และวิธีที่ป้องกันการโจมตีจากเจ้า Lookman นั้นมีเพียงสองวิธี วิธีแรก คุณนั้นแค่ไม่ต้องไปมองมัน หรือว่าก้มต่ำให้ได้ ห้าสิบ องศาในการเดิน แต่ว่าวิธีนี้คุณอาจจะเล่นไปแล้วเกิดอาการเคืองตา หรือว่ามองสลักได้ไม่ดีพอ เพราะเราต้องก้มอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะครับ และในวิธีที่สองนี้เรา สามารถใช้ขวดแสงดาวในการป้องกันการโจมตีจากเจ้าลุกแมนได้แต่ขอย้ำก่อนนะครับผมมันใช้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่าคุณนั้นยังมองเจ้าลุกแมนต่อแล้วก็ มาถึง Entity ตัวต่อไปตัวที่สามนี้นั่นก็คือเจ้าเวคัมเจ้าเวคัมนี้เป็น Entity ที่ไม่มีอะไรมากเลยล่ะครับผมพลังมันคล้ายๆกับเจ้าดูบแต่ว่าประตูของเจ้าดูบนั้นมันจะเป็นประตูหลอกถ้าเกิดเรานับเลขไปผิดเราก็จะโดนเจ้าดูบโจมตีได้แต่ว่าเจ้าเวคัมนั้นสามารถโจมตีเราตายได้เลยล่ะครับผมเพียงแค่เราวิ่งไปเปิดประตูแล้วเราไม่ดูทางก็ไม่รอดครับผมมันเหมือนกับเรานั้นตกลงไปในเหวลึกและก็ตายไปในทันทีและการรับมือจากเจ้าเวคัมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยแค่เพียงเราไม่ต้องเดินไปตรงมันเปิดประตูแล้วก็ถอยหลังกลับมายังไงซะเราก็ไม่มีทางตายจากมันแน่นอนครับผมมาต่อกันด้วย Entity ตัวที่สี่นั่นก็คือเจ้าเฮสเจ้านี่นั้นไม่มีพลังที่เหมือนใครเลยแหละครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แตกต่างเลยในโหมด Backdoor นี้มันเป็นโหมดจับเวลาและมันก็มีเวลาจำกัดเจ้าเฮสนั้นจะออกมาโจมตีผู้เล่นก็ต่อเมื่อเวลานั้นหมดลงถ้าเกิดเวลาเหลือศูนย์นั้นจริงๆแล้วมันจะหน่วงเวลาก่อนนะครับผมมันยังไม่มาทันทีเลยมันจะมีเสียงก้องกังวานและค่อยๆคลืบคลานเข้ามาหาผู้เล่นถ้าในจังหวะที่มันกำลังจะเข้ามานี้ผู้เล่นนั้นหาสลักทันแล้วก็เราก็จะรอดจากการโจมตีของเจ้าเฮดได้เลยล่ะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดผู้เล่นนั้นหาสลักไม่ทันและเวลาหมดลงผู้เล่นนั้นก็ต้องเตรียมตัวตายใน one shot และน้ำยาแสงดาวนี้ไม่สามารถปกป้องเราจากเจ้าเฮดได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่ายังไงก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมาถึงตัวสุดท้าย Entity ที่เพิ่มเข้ามาตัวที่ห้านั่นก็คือเจ้าเดรส เจ้าเดรสนั้นเป็นผีตัวใหม่ที่โผล่เข้ามาในโรงแรม hotel และวิธีที่เรานั้นจะพบเจอกับเจ้าเดรสได้นั้นก็คือเราจะต้องรอเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงในชีวิตจริงให้ตัวเกมนั้นเวลาหมุนเดินทวนไปถึงเที่ยงคืนนาฬิกาในตัวเกมที่แขวนผนังอยู่นั้นจะเริ่มต้นด้วยห้าทุ่มเป็นต้นไปและถ้าเกิดว่าเรารอถึงเที่ยงคืนเมื่อไหร่เจ้าเดทก็ถึงจะโผล่มาให้เราเห็นจากนั้นเราต้องทำตามขั้นตอนที่สองต่อไปเราต้องวิ่งไปให้ถึงห้องที่สิบสามเจ้าเดรสถึงจะโผล่ออกมาให้เราเห็นนั่นเองครับผมและถ้าเราพบเจอมันเราสามารถใช้ไม้กางเขนในการจับมันก็ได้แต่ถ้าเราไม่จับมันแล้วก็ยังไงผู้เล่นก็ตายภายใน one shot เลยล่ะครับผมและถ้าเกิดเราเจอมันในรอบแรกแล้วใช้ไม้กางเขนจับมันแล้วเราจะสามารถเจอมันในรอบที่สองได้อีกไหมถ้าคุณนั้นสามารถรออีกชั่วโมงหนึ่งได้มันก็จะโผล่ตัวที่สองมาให้เราเห็นและบางคนก็อาจจะสงสัยในส่วนนี้อีกว่าถ้าเราวิ่งเลยห้องที่สิบสามไปแล้วมันจะยังออกมาได้ไหมและตัวผมนั้นก็ได้ทดลองมาหมดแล้วถ้าเกิดประตูที่สิบสี่เปิดออกเป็นต้นไปยังไงซะเจ้าเดรสก็จะหายไปทันทีหรือว่าถ้าเกิดคุณนั้นวิ่งไปไกลๆแล้วแล้วคุณรอเวลาให้มันเกินเที่ยงคืนแล้วก็เจ้าเดรสจะออกมาไหมตัวผมนั้นก็ได้ทดลองมาอีกแล้วว่ามันไม่ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและตอนนี้ก็จบไปนะครับผมในส่วนของการอัปเดต Entity ที่เข้ามาใหม่ในตัวเกม Roblox Doors ล่าสุดนี้และในส่วนของการอัปเดตยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ในส่วนอื่นก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมมาเหมือนกันและเราจะพูดถึงน้ำยา Bottle of Starlight น้ำยาขวดแสงดาวนั่นเองซึ่งน้ำยานี้จะมีทั้งขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่น้ำยาแสงดาวนี้มีคุณสมบัติก็คือทำให้ผู้เล่นนั้นวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ยังเพิ่มเลือดให้กับผู้เล่นถ้าเกิดผู้เล่นนั้นเลือดลดก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เหมือนยารักษานั่นเองแต่ว่าถ้าผู้เล่นนั้นเลือดเต็มอยู่แล้วมันก็จะยิ่งเพิ่มเกินหลอดเข้าไปอีกแต่ถึงเวลามันก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลับมาเหลือเลือดเต็มหลอดเท่าเดิมน้ำยาแสงดาวขวดเล็กนั้นเพิ่มเลือดให้กับผู้เล่นยี่สิบห้าหน่วยส่วนน้ำยาแสงดาวขวดใหญ่นั้นเพิ่มเลือดให้กับผู้เล่นถึงห้าสิบหน่วยด้วยกันมันเยอะพอที่เรานั้นจะรอดจากเจ้ารัดได้เลยล่ะครับผมและน้ำยาแสงดาวนั้นยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งถ้าเรานั้นนำน้ำยาแสงดาวไปใส่ไว้ในลิฟต์ชั้นร้อยเราจะสามารถปลดมิติพิเศษออกมาได้อีกหนึ่งมิติและทำให้เรานั้นสามารถใส่ของได้เพิ่มไปอีกหนึ่งชิ้นด้วยกันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเลยครับผมมาถึงในส่วนอัปเดตต่อไปนะครับผมก่อนหน้านั้นเจ้ารัดไม่สามารถมาในห้องที่มีลูกตาของเจ้าซีกได้แต่ว่าในปัจจุบันนั้นแม้จะมีลูกตาเจ้าซีกอยู่ที่กำแพงเจ้ารัดก็ยังจะสามารถมาหาเราได้ต่อไปเพื่อนๆนั้นก็อย่าประมาทในการเดินผ่านลูกตาของเจ้ารัดกันนะครับมาพูดถึงในส่วนอัปเดตต่อไปกันนะครับผมตอนนี้เจ้าอายนั้นมีแอนิเมชันใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วล่ะฮะถ้าเกิดผู้เล่นนั้นจ้องมันจนตุยแล้วก็มันนั้นจะสามารถดึงเราเข้าไปหามันได้เรียกได้ว่าอัปเดตนี้ทำให้เจ้าอายนั้นดูเท่ขึ้นมามากเลยล่ะครับผมและในส่วนต่อมานั้นก็คือเจ้าหอตรงส่วนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการอัปเดตใหม่หรือเปล่าแต่ว่าตัวผมนั้นเคยเจอเจ้าหอตั้งแต่ห้องที่สี่เลยแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ในตอนนั้นแล้วก็เจอหลังจากห้องอื่นๆซึ่งเมื่อก่อนนั้นเจ้าหอไม่น่าจะมาในห้องพวกนี้ได้ผมจึงคิดว่านี่คือการอัปเดตการปรากฏตัวของเจ้าฮอลให้เพื่อนๆนั้นได้เจอมันตั้งแต่แรกเริ่มเลยล่ะครับผมและในส่วนต่อมานั้นก็คือ Figure ห้องห้าสิบตอนนี้นั้น Figure สามารถข้ามอะไรก็ได้ในเมื่อก่อนมันจะต้องเดินอ้อมเพื่อมาหาเราแต่ตอนนี้นั้นมันสามารถข้ามเข้ามาโจมตีผู้เล่นได้ทันทีเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองอย่าทำให้มันได้ยินเสียงจะดีกว่าและมาในส่วนต่อไปนั่นก็คือเจ้าซีกเฟสสองเจ้าซีกเฟสสองนั้นปกติมันจะวิ่งเป็นทางยาวให้เราวิ่งไปจนสุดเลยแต่ว่าในปัจจุบันนั้นมันจะอัปเดตให้เรามุดเหมือนเฟสแรกถ้าใครไม่ชอบมุดแล้วแล้วก็เรียบร้อยแน่นอนครับผมและมาในส่วนอัปเดตต่อไปในห้องของเจ้าเจฟบ๊อบกอบบินเราจะได้พบกับร้านค้าที่วางขายของแบบสุ่มเราสามารถผ่านมาซื้อของตรงจุดนี้ได้แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราออกจากห้องนี้ไปแล้วแล้วเจ้าลัดนั้นวิ่งผ่านห้องนี้ได้แล้วก็ให้ผู้เล่นลองย้อนกลับมาดูเราจะพบกับร้านของเจ้าเจฟนั้นปิดตัวลงและเก็บของเข้าร้านไปเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเราหันไปทางโต๊ะเจ้ากอบบินเราจะเห็นเจ้ากอบบินนั้นนั่งลงที่ใต้โต๊ะเหมือนกำลังมุดโต๊ะซุกเจ้าลัดอยู่แต่ว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่สนใจเจ้าลัดเลยนั่นก็คือเจ้าบ๊อบเพราะว่าเจ้าบ๊อบนั้นอาจจะตุยไปแล้วก็เป็นได้มาต่อกันด้วยการอัปเดตสวนดอกไม้หลังประตูที่เก้าสิบเป็นต้นไปเมื่อก่อนนั้นห้องนี้จะมืดและมีฟ้าร้องเป็นจังหวะทำให้เรานั้นสามารถจับจังหวะได้ว่าเจ้าลัดนั้นมันวิ่งมาตอนไหน แต่ว่าในปัจจุบันนั้นตอนนี้ฟ้าผ่ารัวๆเรียกได้ว่ารัวๆเลยละครับผมกะจังหวะเจ้าลัดกันไม่ถูกเลยถ้าเราเข้าประตูหนึ่งเราก็ต้องยืนรอมันก่อนเผื่อว่าเจ้าลัดนั้นจะวิ่งผ่านมาก็เป็นได้และในส่วนท้ายที่สุดนี้อยากจะพูดถึงเจ้าแอมบูธที่ไม่อยากจะพูดเลยมันหายหัวไปไหนตัวผมนั้นเล่นมาสามสิบบวกกว่ารอบไม่เจอมันเลยจริงๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะทุกครั้งที่ผมวิ่งมานั้นผมจะพกขวดแสงดาวมาด้วยเพื่อเอามาทำคลิปเลยไม่เจอมันหรือเปล่าหรือว่าเขาอัปเดตให้มันนั้นนานๆสุ่มมาทีแต่นั่นแหละครับผมทำให้การรวบรวมข้อมูลของผมครั้งนี้ไม่เจอเจ้าแอมบูธเลยสักครั้งเดียวก็โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับข้อมูลการอัปเดต Roblox Doors ล่าสุดของเรานะผมเรียกได้ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ตัวผมเป็นคนรวบรวมมาทั้งหมดเลยนะฮะต้องเล่นเองไปตามหาเองเพื่อเอาคลิปนั้นมาทำมันก็เลยอาจจะช้าหน่อยขออภัยมาณที่นี้แล้วถ้าข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องยังไงช่วยกันคอมเมนต์เสริมบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปหน้ากันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม